ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่ เจ็ด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
การครั้งหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตทรงมีอำมาตย์คนหนึ่งเป็นผู้ที่มีความฉลาดจบการศึกษาศิลปะหลากหลายสาขามีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ในชาตินั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะ ได้ถือกำเนิดเป็นอำมาตย์ผู้เก่งกาจมากความสามารถนั่นเองพระอานนท์บังเกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัตผู้ครองราชสมบัติในเมืองพาราณสีวันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตเสด็จพร้อมด้วยข้าราชบริพารจำนวนมากไปประพาสพระอุทยาน พระองค์ทอดพระเนตรเห็นน้ำในสระใสสะอาดไหลเย็นดูสดชื่นจึงทรงชวนพระเทวีและเหล่านางสนมลงเล่นน้ำฝ่ายพระเทวีและพวกนาง สนม ก่อนลงเล่นที่ต่างก็ถอดเครื่องประดับออกมาเก็บม้วนในห่อผ้าแล้วมอบให้หญิงผู้รับใช้ใกล้ชิดเก็บไว้ก่อนที่จะลงไปเล่นในน้ำขณะที่พระเทวีกับพวกนางสนมกำลังถอดเครื่องประดับแล้วมอบให้หญิงผู้รับใช้ใกล้ชิดเก็บรักษาไว้ให้นั้น มีนางลิงตัวหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนกิ่งไม้ที่อยู่ไม่ไกลกำลังมองจ้องไปยังเครื่องประดับเหล่าที่เห็นแล้วเกิดรู้สึกถูกใจเป็นอันมากโดยเฉพาะสร้อยพระสอหรือสร้อยคอของพระเทวีนางลิงตัวนั้นเห็นแล้วก็อยากที่จะนำมาสวมใส่บ้าง จึงเฝ้าคอยเวลาที่หญิงรับใกล้ชิดผู้นั้นพลั้งเผลอ ในขณะนั้นหญิงผู้ที่คอยรับใช้ใกล้ชิดนั่งเฝ้าเครื่องประดับพลางดูพระเทวีกับพวกนางสนมเล่นน้ำไปด้วย แต่พอนานไปด้วยบรรยากาศอันร่มรื่นทำให้เกิดความรู้สึกง่วงนอนจึงเผลอพลอยหลับไปนางลิงตัวนั้นเห็นว่าหญิงผู้ที่เป็นผู้เก็บรักษาสร้อยนั้นได้หลับไปแล้วจึงปีนลงมาจากต้นไม้แล้วเริ่มแกะห่อผ้าที่บรรจุสร้อยคอของพระเทวีไว้จากนั้นก็เอาสร้อยคอนั้นไปแอบซ่อนยังโพรงต้นไม้แห่งหนึ่ง จากนั้นก็ปีนขึ้นไปยังกิ่งไม้ที่ตนเคยอยู่เสมือนไม่ได้กระทำสิ่งใดลงไปเวลาผ่านไปไม่นานเมื่อหญิงรับใช้ตื่นขึ้นมา แล้ว พบว่าห่อผ้าที่เคยเก็บสร้อยคอของพระเทวีไว้ได้ถูกแก้ออกมาและสร้อยเส้นนี้ก็ได้หายไปแล้ว นางจึงรู้สึกตกใจจนอดร้องมาไม่ได้ว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนมาขโมยสร้อยพระเทวีเสียงของนางดังลั่นทำให้ทุกคนในบริเวณนั้นได้ยินกันไปทั่ว เหล่าข้าราชบริพารผู้ทำหน้าที่อารักขาความปลอดภัยต่างก็รีบมายังที่นางผู้ร้องเสียงดัง เมื่อได้รับทราบเรื่องราวแล้วก็รีบนำความไปกราบทูลแก่พระเจ้าพรหมทัตว่า ขอเดชะสร้อยพระศอของพระเทวีถูกคนขโมยไปแล้วพระเจ้าข้า เมื่อนั้นพระเจ้าพรหมทัตทรงรู้สึก กริ้วมากจึงทรงมีรับสั่งให้จับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วเหล่าข้าราชบริพารจึงรีบปฏิบัติการตามคำสั่งทันที โดยต่างก็พากันวิ่งออกไปจากพระอุทยาน แล้วต่างก็ไปค้นหาตรงโน้นทีตรงนี้ที ทำให้ผู้ที่ผ่านไปมายังบริเวณนั้นเกิดแตกตื่นขณะนั้นเองบังเอิญมีชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังดำเนินการทำพิธีบวงสรวงเทวดา เมื่อเห็นผู้คนแตกตื่นเลยรู้สึกตกใจทิ้งการกระทำพิธีและเครื่องเซ่นต่างๆแล้ววิ่งหนีไป ในตอนนั้นเองมีข้าราชบริพารหันมามองเห็นเข้าพอดี จึงต่างพากันวิ่งไล่ตามโดยตะโกนออกมาด้วยว่าเร็วเข้าพวกเรา เจ้าโจรวิ่งไปทางนี้ จากนั้นชายผู้นี้จึงถูกจับกุมตัวในท้ายที่สุดเหล่าข้าราชบริพารก็เริ่มทำการสอบสวนด้วยการใช้กำลังทำร้ายร่างกายพลางถามถึงสร้อยพระศอว่าตอนนี้ไปซ่อนอยู่ที่ไหน ชายผู้โชคร้ายทั้งรู้สึกตกใจและเกรงกลัวเป็นอันมาก แต่ก็ยังประคองสติไว้ได้เขากำลังพิจารณาว่าหากไม่ยอมรับผิดตนเองก็คงจะถูกทรมานหนักขึ้นไปอีกและอาจจะถึงแก่ความตายได้เป็นแน่ แต่หากยอมรับผิดไปก่อนอาจจะยังมีทางรอดได้ในภายหลัง ดังนั้นเมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว เมื่อถูกคาดคั้นหนักมากเข้ามากเข้าเขาจึง รีบเอ่ยออกขึ้นมาว่า ช้าก่อนทุกท่าน ข้าพเจ้าจะคืนสร้อยนั้นให้เหล่าข้าราชบริพารจึงกุมตัวชายผู้โชคร้ายคนนี้มาเข้าเฝ้าพระพรหมทัตซึ่งบัดนี้ได้ส่งให้พระเทวีและพวกนางสนมขึ้นมาจากสกันหมดแล้วพระองค์มองไปยังชายผู้โชคร้ายแล้วตรัสถามว่าเจ้าเอาสร้อยคอของพระเทวีของเราไปงั้นหรือ ชายผู้โชคร้ายตอบกลับว่าใช่แล้วพะยะค่ะพระองค์ทรงถามต่อว่างั้นตอนนี้เจ้าเอาสร้อยนี้ไปไว้ที่แห่งใด ชายผู้โชคร้ายตอบว่าข้าพระองค์นำไปมอบให้กับที่ท่านเศรษฐีท่านหนึ่งแล้วพะยะค่ะ เพราะ เขานั้นเป็นผู้สั่งการให้ข้าพระองค์ดำเนินการเช่นนี้พะยะค่ะพระเจ้าพรหมทัตทรงกริ้วหนักมาก เพราะทางคิดไม่ถึงว่าเศรษฐีที่พระองค์พระราชทานตำแหน่งให้จะมาคิดไม่ซื่อต่อพระองค์เองเช่นนี้ได้